การพลัดตกหกล้มในผู้สูงอายุนะครับก่อนอื่นเลยมาดูกันว่าการพลัดตกหกล้มเนี่ยหมายถึงอะไรนะครับการพลัดตกหกล้มหมายถึงการเปลี่ยนแปลงท่าทางของร่างกายโดยไม่สมัครใจทำให้เกิดการทรุดตัวลงหรือล้มตัวลงกับพื้นนะครับแต่ไม่รวมถึงอุบัติเหตุนะครับทีนี้เรามาพูดถึงอุบัติการของการหกล้มในผู้สูงอายุนะครับผมขออนุญาตนำเสนอหลักการจำง่ายๆนะครับ1 3 6 9นะครับ1 3 6 9นั้นหมายถึงอะไร1หมายถึง1ใน3ของผู้สูงอายุนะครับ เคยพลัดตกหกล้มครับ และเพศหญิงมีความเสี่ยงต่อการล้มมากกว่าเพศชายถึง 1.6 เท่าครับทีนี้เรามาดูเลข3นะครับเลข3หมายถึงอะไรเลข3หมายถึงว่าเมื่อล้มแล้วเนี่ยมีผู้สูงอายุเสียชีวิตจากการพลัดตกหกล้มนะครับเฉลี่ยวันละ3คนครับ ต่อมานะครับหมายเลข6หมายเลข6คืออะไร สาเหตุของการล้มเนี่ยครับ เราพบว่ากว่า 66% ล้มจากการลื่นหรือก้าวพลาด นะครับทีนี้9ล่ะ9นี่ขออนุญาตนำเสนอวิธีการ แก้ไขเบื้องต้นเลยนะครับคือก้าวอย่างปลอดภัย ใส่ใจสุขภาพออกกำลังกายสม่ำเสมอ3อย่างนี้แหละครับจะทำให้เราเนี่ยครับลดภาวะเสี่ยงต่อการหกล้มในผู้สูงอายุได้อย่าลืมนะครับ1 3 6 และก็9นะครับ สำหรับผู้สูงอายุท่านใดนะครับสงสัยว่าตัวเองเนี่ยมีความเสี่ยงต่อการล้มหรือเปล่านะครับสามารถเข้ามาทดสอบได้ที่สวนสุขภาพอรุณศาสตร์คลินิกได้เลยนะครับก็โทรเข้ามานัดหมายได้เลยนะครับ